สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Before Soul Rise นะคะ พื้นที่ปลอดภัยที่เราจะพาคุณมาเยียวยาหัวใจ รักตัวเองให้เป็น และเข้าใจความรักความสัมพันธ์ในแบบที่อบอุ่นและลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนอาจจะสงสัย นั่นคือ จิตวิทยาการหายไปอย่างชาญฉลาด และให้เขาคิดถึงคุณ หลายคนอาจจะคิดว่า การหายไปมันจะทำให้คนคิดถึงจริงหรอ มันไม่ใช่การหนีหายไปเฉยๆหรอ คำตอบคือ ไม่ใช่ค่ะ การหายไปที่เรากำลังพูดถึง คือการใช้หลักจิตวิทยาเข้ามาช่วย เพื่อให้การหายไปของคุณนั้น ทรงพลัง และสร้างความคิดถึงได้อย่างแท้จริงค่ะ ทำความเข้าใจจิตวิทยาเบื้องหลังการหายไป ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานทางจิตวิทยา ที่อยู่เบื้องหลังกลยุทธ์นี้กันก่อนนะคะ หนึ่ง หลักการของความขาดแคลน scarcity principle ในทางจิตวิทยา มนุษย์มักจะให้คุณค่ากับสิ่งของ หรือสิ่งที่หายาก หรือมีจำนวนจำกัดมากกว่าสิ่งที่มีอยู่มากมายทั่วไป ลองนึกถึงสินค้า Limited Edition สิคะ ทำไมคนถึงแย่งกันซื้อ เพราะมันมีน้อยนั่นเองค่ะ นำมาปรับใช้กับความสัมพันธ์ เมื่อคุณไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้พร้อมเสมอสำหรับเขา ความสนใจและเวลาของคุณจะกลายเป็นของหายากในสายตาเขาค่ะ และเมื่อสิ่งใดหายาก มนุษย์จะยิ่งรู้สึกอยากได้ อยากครอบครอง และเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของมันมากขึ้น สอง หลักการของความเคยชิน และการตระหนักรู้ habituation and awareness เมื่อเราอยู่ใกล้ชิดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป หรือได้รับสิ่งนั้นมาง่ายๆบ่อยๆ เรามักจะเกิดความเคยชินและมองข้ามคุณค่าของมันไปค่ะ เหมือนอากาศที่เราหายใจอยู่ทุกวัน เราไม่เคยตระหนักถึงความสำคัญของมันเลย จนกว่าเราจะหายใจไม่ออก จริงไหมคะ นำมาปรับใช้กับความสัมพันธ์ การที่คุณอยู่ตรงนั้นเสมอ ตอบทุกแชท รับทุกสาย พร้อมไปทุกที่ อาจทำให้เขารู้สึกเคยชินกับการมีคุณอยู่ จนมองไม่เห็นว่าคุณพิเศษแค่ไหน การเว้นระยะห่างจึงเป็นการสร้างช่องว่าง ให้เขาได้หยุดพักจากความเคยชิน และเริ่มตระหนักถึงบทบาทและความสำคัญของคุณในชีวิตเขา สาม หลักการของการลงทุน Investment Principle มนุษย์มักจะให้คุณค่ากับสิ่งที่ตัวเองได้ลงทุนลงไป ไม่ว่าจะเป็นเวลา ความพยายาม หรือแม้แต่ความคิด นำมาปรับใช้กับความสัมพันธ์ เมื่อคุณหายไป เขาก็จะเริ่มลงทุนทางความคิดค่ะ เขาจะเริ่มคิดถึงคุณ สงสัยว่าคุณทำอะไรอยู่ พยายามติดต่อคุณ หรือแม้แต่ย้อนกลับไปดูบทสนทนาเก่าๆ การที่เขาต้องใช้ความพยายามเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีคุณค่า และเขาได้ลงทุนลงไปกับคุณแล้ว สี่ หลักการของการสร้างความปรารถนา Desire Creation เมื่อคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นตลอดเวลา เขาจะเริ่มจินตนาการถึงช่วงเวลาที่เคยมีคุณอยู่ด้วย เริ่มโหยหาบทสนทนาที่เคยมี หรือเสียงหัวเราะที่คุณเคยสร้างให้ สิ่งเหล่านี้จะกระตุ้นให้เกิดความปรารถนา ที่จะกลับมาเชื่อมต่อกับคุณอีกครั้ง การหายไปอย่างชาญฉลาดทำอย่างไร แน่นอนว่าการหายไปแบบไร้ทิศทาง หรือหายไปแบบ ghosting หายไปเฉยๆ ไม่บอกไม่กล่าว ไม่ใช่สิ่งที่เราแนะนำนะคะ นั่นจะทำลายความสัมพันธ์มากกว่าสร้างความคิดถึงค่ะ การหายไปอย่างชาญฉลาดต้องมีองค์ประกอบดังนี้ หายไปอย่างมีเป้าหมาย เป้าหมายคือการให้พื้นที่ ให้เขาได้คิด ให้คุณได้พัฒนาตัวเอง ไม่ใช่การลงโทษหรือเล่นเกม หายไปในจังหวะที่เหมาะสม ไม่ใช่หายไปตอนที่เขากำลังต้องการคุณมากๆ หรือตอนที่ความสัมพันธ์กำลังเปราะบาง หายไปพร้อมกับการสร้างคุณค่า การที่คุณหายไปเพื่อพัฒนาตัวเอง จะทำให้คุณกลับมาพร้อมกับเสน่ห์ที่น่าดึงดูดกว่าเดิม ห้า ขั้นตอนการหายไปอย่างชาญฉลาดให้เขาคิดถึงคุณ สามารถทำตามได้จริง ขั้นตอนที่หนึ่ง วิเคราะห์สถานการณ์และความสัมพันธ์ ก่อนที่คุณจะเริ่มหายไป สิ่งแรกที่ต้องทำคือการประเมินสถานการณ์ปัจจุบันของคุณกับเขาค่ะ ระดับความสัมพันธ์คุณอยู่ในสถานะไหน กำลังคุยกัน กำลังดูใจ คบกันมานานแล้ว หรืออยู่ในสถานะที่คลุมเครือ ยิ่งความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน การเว้นระยะยิ่งมีผลมากค่ะ แต่ถ้าคบกันมานาน ต้องระวังไม่ให้การหายไปทำให้เขากังวลมากเกินไป พฤติกรรมการติดต่อปกติ ปกติคุณกับเขาคุยกันบ่อยแค่ไหน คุณเป็นฝ่ายทักก่อนเสมอไหม เขาเป็นคนตอบเร็ว ตอบช้า การเข้าใจแพทเทิร์นนี้จะช่วยให้คุณปรับระดับการหายไปได้เหมาะสม นิสัยของเขาและของคุณ เขามีนิสัยขี้เหงาไหม ชอบมีคนอยู่ด้วยตลอดเวลา หรือชอบมีพื้นที่ส่วนตัว คุณเองก็เป็นคนแบบไหน การเข้าใจนิสัยพื้นฐานจะช่วยคุณคาดการณ์ปฏิกิริยาได้ดีขึ้น เคล็ดลับ ใช้เวลาสักห้านาทีคิดทบทวนคำถามเหล่านี้ให้ชัดเจนก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สอง สร้างช่องว่างอย่างค่อยเป็นค่อยไป เมื่อคุณเข้าใจสถานการณ์แล้ว อย่าเพิ่งหายไปแบบหักดิบนะคะ ให้เริ่มสร้างช่องว่างหรือความห่างอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ลดความถี่ในการตอบ ถ้าปกติคุณตอบทันที ลองเว้นช่วงเป็น สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงก่อนในวันแรกๆ ค่อยๆเพิ่มเป็น สองถึงสาม ชั่วโมงในวันถัดไปสำหรับคนเพิ่งคุย หรืออาจจะเว้นไปตอบในอีกช่วงเวลาหนึ่งของวันสำหรับคนที่คุยกันประจำ เป้าหมายคือไม่ต้องตอบทันทีเสมอไป ให้เขามีเวลาได้รอและคิดถึงคุณบ้าง ลดความถี่ในการทัก เริ่มบทสนทนา ถ้าปกติคุณเป็นฝ่ายทักไปก่อนเสมอ ลองหยุดทักเขาก่อนบ้าง ปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายคิดถึงคุณและทักมาเองค่ะ ลดความถี่ในการเข้าแอป ไม่จำเป็นต้องออนไลน์ตลอดเวลา หรือไม่ต้องส่องโปรไฟล์เขาบ่อยๆ ใช้เวลาไปทำอย่างอื่นบ้าง เพื่อให้เขาสงสัยว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ เคล็ดลับ ไม่ต้องบอกเขาว่าจะหายไปนะคะ แค่เปลี่ยนพฤติกรรมของคุณเองอย่างเป็นธรรมชาติ แต่สม่ำเสมอ ขั้นตอนที่สาม ไปลงทุนกับชีวิตตัวเอง นี่คือหัวใจสำคัญของการหายไปอย่างชาญฉลาดค่ะ แทนที่จะนั่งรอให้เขาคิดถึง ให้คุณเอาเวลาที่เคยให้กับเขา ไปลงทุนกับตัวเองให้เกิดประโยชน์สูงสุด โฟกัสงานอดิเรกและความสนใจ กลับไปทำสิ่งที่รักที่เคยละเลย หรือลองหาอะไรใหม่ๆทำ เช่น อ่านหนังสือ ออกกำลังกาย เรียนภาษา วาดรูป หรือเรียนคอร์สออนไลน์ต่างๆ ใช้เวลากับเพื่อนและครอบครัว นัดเจอเพื่อนสนิท หรือใช้เวลาคุณภาพกับครอบครัว เพื่อให้คุณรู้สึกเติมเต็ม และมีความสุขจากแหล่งอื่นๆ ดูแลตัวเองให้ดูดี ออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับให้เพียงพอ ดูแลผิวพรรณ แต่งตัวให้ดูดีอยู่เสมอ เพราะความมั่นใจที่มาจากภายในจะเปล่งประกายออกมาสู่ภายนอกค่ะ เคล็ดลับ อย่าเก็บความสำเร็จหรือความสุขของคุณไว้คนเดียวนะคะ แชร์สิ่งเหล่านี้ผ่านโซเชียลมีเดียของคุณบ้าง แต่ไม่ถึงขั้นโอ้อวด เช่น โพสต์สตอรี่ที่คุณกำลังสนุกกับเพื่อนๆ หรือรูปภาพที่คุณไปทำกิจกรรมใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เขาเห็นว่าชีวิตคุณไม่ได้มีแค่เขา และคุณก็มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ซึ่งจะยิ่งทำให้คุณดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่สี่ กลับมาอย่างมีคุณภาพ Return with Quality เมื่อคุณรู้สึกว่าถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว อาจจะ สาม วัน เจ็ด วัน หรือนานกว่านั้น ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์และสถานการณ์ การกลับมาติดต่อไม่ได้หมายถึงการกลับไปเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ แต่เป็นการกลับมาพร้อมกับคุณภาพค่ะ ตอบเมื่อรู้สึกพร้อม เมื่อเขาติดต่อมา หรือเมื่อคุณตัดสินใจจะทักไป ให้ตอบหรือทักไปเมื่อคุณรู้สึกพร้อมและมีอารมณ์ดีจริงๆ ไม่ต้องรีบร้อน บทสนทนาที่มีคุณค่า เมื่อได้คุยกัน ให้เน้นบทสนทนาที่มีคุณภาพ มีเรื่องราวที่น่าสนใจ อาจจะเล่าประสบการณ์ที่คุณไปเจอมาตอนที่หายไป หรือถามคำถามที่กระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แสดงความสุขและพลังงานบวก เมื่อกลับมาคุยกัน ให้คุณเป็นคนที่มีพลังงานบวก สดใส และมีความสุข การแสดงออกว่าคุณมีความสุขดี แม้ไม่ได้อยู่กับเขา จะทำให้เขารู้สึกว่า คุณคือคนที่มีคุณค่า และอยากจะกลับมามีส่วนร่วมในความสุขนั้นอีกครั้ง เคล็ดลับ อย่าเพิ่งกลับไปพร้อมเสมอเหมือนเดิมนะคะ ให้รักษาระยะห่างบางอย่างไว้ เพื่อไม่ให้เขาเคยชินอีกครั้งค่ะ
ตอนที่ ห้า ประเมินผลและปรับกลยุทธ์
เมื่อคุณได้ลองทำตามขั้นตอนที่ หนึ่งถึงสี่ แล้ว สิ่งสำคัญคือการประเมินผลและปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับความสัมพันธ์ของคุณค่ะ เขาแสดงความคิดถึงไหม สังเกตปฏิกิริยาของเขา เขาพยายามติดต่อคุณมากขึ้นไหม เขาถามถึงคุณบ้างไหม เขาดูอยากใช้เวลากับคุณมากขึ้นหรือเปล่า คุณรู้สึกดีขึ้นไหม สำคัญไม่แพ้กันคือความรู้สึกของคุณเอง การหายไปนี้ทำให้คุณมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นไหม คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นหรือเปล่า ปรับใช้ให้ยืดหยุ่น หากกลยุทธ์นี้ได้ผลดี ก็อาจจะนำไปปรับใช้เป็นช่วงๆในความสัมพันธ์ แต่ถ้าเขายิ่งหายไป หรือรู้สึกแย่มาก คุณอาจจะต้องปรับกลยุทธ์หรือพิจารณาถึงความสัมพันธ์โดยรวมใหม่ สัญญาณที่บอกว่าการหายไปของคุณกำลังได้ผล เขาเป็นฝ่ายทักมาก่อนบ่อยขึ้น เขาแสดงความสนใจในสิ่งที่คุณทำมากขึ้น เช่น ถามว่าหายไปไหนมาทำอะไรอยู่ เขาพยายามชวนคุณไปทำกิจกรรมหรือนัดเจอ เขาแสดงออกถึงความคิดถึงหรือความรู้สึกที่ขาดคุณไป บทสนทนามีคุณภาพมากขึ้น ลึกซึ้งขึ้น จำไว้นะคะทุกคน การหายไปไม่ใช่มายากลที่จะทำให้เขารักคุณทันที แต่มันคือศิลปะของการสร้างคุณค่าในตัวเอง และการบริหารจัดการความสัมพันธ์ เพื่อให้เขาได้มีพื้นที่ที่จะคิดถึงคุณ และตระหนักถึงความสำคัญของคุณอย่างแท้จริงค่ะ แล้วคุณล่ะคะ คุณพร้อมที่จะเริ่มหายไปอย่างชาญฉลาด เพื่อให้เขาคิดถึงคุณแล้วหรือยัง ลองนำขั้นตอนเหล่านี้ไปปรับใช้ แล้วมาบอกกันนะคะว่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์ของคุณด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ช่อง Before Soul Rise ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเคล็ดลับความสัมพันธ์ดีๆจากเราค่ะ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสัมพันธ์ที่เติบโต และมีความสุขในแบบของตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ